มะนาวสวนมะนาวนี่อยู่หลังคอกไก่นะครับ อันนั้น ส่วนสำคัญที่สุด นะครับ ของการให้มะนาว มีผลตลอดทั้งปีนะครับ มีผลผลิตให้เรากินตลอดทั้งปี ก็คือ ปุ๋ยขี้ไก่และปุ๋ยขี้หมูนะครับ อ่า นี่ นี่นะครับ นี่เห็นไหมนะครับขี้ไก่นะครับขี้ไก่แกบนะครับ เนี่ย ของ ที่สวนเองนะครับใช้เองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระเกษตรนะครับ วันนี้ อยู่ที่สวนนะครับ วันนี้มา วันนี้มารดสวนนะครับแล้วก็มา ให้อาหารไก่นะครับ เริ่มจะค่ำแล้วนะครับ ตะวันเริ่มคล้อยแล้วนะครับฟ้าก็เริ่มมืด อันนี้ ที่อยู่ตรงนี้รอบๆตัวผมนี่คือ สวนมะนาวนะครับมะนาววงบ่อ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้กำลังเป็นผลเล็กนะครับ เนี่ยฮะ ส่วนอันนั้นก็ ผลใหญ่ นะครับ ก็ อาจจะไม่ดกเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็มีลูกตลอดนะครับอ๋อร่วงทั้งนั้น อันนี้เหี่ยว มันจะร่วงอยู่แล้วนะครับ ก็ มีหลายขนาดนะครับสำหรับมะนาว ในสวนนะครับเนี่ย มีขนาดเล็กขนาดใหญ่หัก นะครับแล้วก็ขนาด เท่า นิ้วชี้นิ้วก้อยนิ้วหัวแม่มือ นะครับ ข้างบนนู้นนะครับก็ แก จัดพอได้เก็บแล้วนะครับ และ อ่าอย่างลูกนั้นนะครับ นี่ หลายต้นนะครับ จากในกระเป๋ากางเกงผมเนี่ยนะครับ เต็มกระเป๋ากางเกงนะครับเนี่ย ก็สุกจนร่วง เต็มต้นนะครับ นี่ นะครับ สุก แก่จัดร่วงแล้วนะครับ ทำมะนาวนอกฤดูหรือจะสู้ ทำให้มะนาวมีผล ให้กินตลอดทั้งปีนี่สำคัญนะครับการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ เพื่อเลี้ยงชีพนะครับพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นมะกรูดมะนาวข่าตะไคร้พริก ดูไม่ได้มาเก็บหลายวันนะครับและที่สำคัญนะครับ มะนาวนะครับซึ่งเป็นอของที่คู่ครัวคนไทยเรานะครับ ทำกับข้าวเมนูไหนก็แล้วแต่นะครับก็ ต้องมีส่วนประกอบของมะนาวนะครับ อยู่ด้วยนะครับแม้ขนาดบางคนเจียวไข่นะครับยังบีบมะนาวใส่อันนี้ก็ปล่อยไก่เข้ามาในสวนในบ่อมะนาวเลยนะครับในสวนมะนาวเลยให้เขาคุยเขี่ยนะครับวิธีการก็คือ ทำยังไงให้ มะนาวออก ผลตลอดทั้งปีนะครับนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เนี่ยคือ ดอกอันนี้ดอก ก็จะไป แก่ในช่วง ฤดูฝนนะครับ ช่วงฤดูฝน อ่าคือ ลูก ที่โตแล้ว ก็เดือนนี้เดือนมีนาครับ คือเข้าสู่ ช่วงที่แล้งจัดนะครับ มีนาเมษานะครับ ก็จะมี ที่สวนก็ยัง มีมะนาวไว้ รับประทานนะครับ วิธีการ จัดการให้มะนาวมี ผล ออกผลผลิตตลอดทั้งปีนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับคือปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกก็คือ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ร่องรอยที่เป็นคราบแกลบนี่คือ ขี้ไก่นะครับ เนี่ย เนี่ยปุ๋ยขี้ไก่แกลบ ขี้ไก่ก็ ในเนี่ยข้างหลัง นี่หลังคอกไก่นะครับคอกไก่ บ่อมะนาวสวนมะนาวนี่อยู่หลังคอกไก่นะครับ อันนั้น ส่วนสำคัญที่สุด นะครับ ของการให้มะนาว มีผลตลอดทั้งปีนะครับ มีผลผลิตให้เรากินตลอดทั้งปีก็คือ ปุ๋ยขี้ไก่และปุ๋ยขี้หมูนะครับ อ่า นี่ นี่นะครับ นี่เห็นไหมนะครับขี้ไก่นะครับขี้ไก่แกบนะครับ เนี่ย ของ ที่สวนเองนะครับใช้เองนะครับ เป็นอ่า การใส่ปุ๋ยขี้ไก่ หรือขี้หมูเนี่ยนะครับ อย่างที่ อ่าเขาพูดนะครับขี้ ขี้วัวให้ใบขี้ไก่ให้ผลนะครับ เป็นความจริงนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าอ่า การให้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เพราะว่า ไก่ไข่โดยเฉพาะไก่ไข่นะครับ หรือว่าไก่บ้านที่เราเลี้ยงด้วย อาหาร เม็ดผสมไปด้วยนะครับ เวลาเขากินอาหารเม็ดเนี่ย อาหารเม็ดก็จะมีแร่ธาตุและโปรตีนอะไรต่างๆอยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้น เวลาเขาขี้ออกมานะครับ เขาก็จะมี แร่ธาตุและอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อพืช นะครับ ทำให้ พืชออกดอกออกผลนะครับ ได้ตลอดทั้งปีนะครับ สำหรับมะนาวนะ พืชอย่างอื่นเนี่ย ไปใส่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อย่างทุเรียนไม่ใช่ฤดูมันมันก็คงไม่เป็นนะครับ แต่มะนาวเนี่ย เราสามารถทำให้เขา ออกดอกออกผลได้ ได้ตลอดทั้งปี อยู่แล้วนะครับ อย่างเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับ มะนาว แถวนี้จะไม่มีมะนาวพื้นบ้าน ก็จะเป็นมะนาวลูกใหญ่ๆนะครับ เปลือกหนาๆ นะครับ จะยังไม่มีมะนาว ลูกเล็กๆ มะนาว แป้นพวกนี้นะครับ จะยังไม่มีนะครับ จะใช้มะนาวลูกใหญ่ๆนั้นสำหรับ ทำอาหารนะครับ มะนาว ตัวนั้นจะออกลูกทั้งปีนะครับ ออกผลทั้งปีนะครับ แต่เราจะสังเกตผมจะสังเกตอย่างนี้นะครับ สมัย ก่อนนะครับ มะนาว ที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ปลูกไว้เนี่ย ส่วนใหญ่ ครัว โบราณของคนโบราณของคนไทยโบราณเนี่ย นะครับเป็นครัวยกสูง ข้างล่างก็จะปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูก มะกรูดมะนาวนะครับ ต้นมะนาวได้รับน้ำจาก ที่เราทำอาหารเนี่ยครับ สาดอาหารลงมาสาดเศษอาหารลงมาเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยให้ ต้นพืชผักต่างๆนะครับ ได้รับสารอาหารแม้ไม่ต้องใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับดีกว่าปุ๋ยเคมีอีกนะครับ ทำให้ มีมะนาวไว้กินตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ แต่ว่า อันนี้ปลูกในวงบ่อ พอปลูกในวงบ่อ อ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนวงบ่อของผมไม่ไม่ได้ปิดก้นนะครับท่านผู้ชม อ่าเปิดก้นเลยนะครับฉะนั้น อ่าอันนี้คือจะเห็นได้ว่า แห้งมากนะครับถึงแม้จะรดทุเรียนอยู่แต่ว่าตรงนี้จะไม่มีน้ำเลยนะครับ แห้งมากนะครับดินแห้งมากเนี่ยจะทำให้ดูนะครับเพราะว่า ไม่ได้ปล่อยน้ำเข้านะครับ แต่ว่าทำไมต้นเขาไม่เหี่ยวนะครับ คือตั้งแต่ อ่า หลังปีใหม่มาเนี่ย ตั้งแต่หมดฝนมาเนี่ย ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับแต่ว่าต้นไม่เหี่ยวนะครับ หมดฝนตั้งแต่ตุลานะครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา กี่เดือนมาแล้ว นะครับแต่ว่าต้นไม่เหี่ยวนะครับ ก็เพราะว่า พื้น ก้นบ่อของผมเนี่ย นะไม่ได้ ปิดก้นนะครับ ฉะนั้นรากของเขาตอนนี้ ไปทั่วทั้งหมดนะครับทั้งแปลงเนี่ยเขาสามารถดูด น้ำธรรมชาติได้ นะครับตรงข้างๆนี่ก็เป็นคลองนะครับ ดูดกินน้ำธรรมชาติได้ นะครับ ฉะนั้น ถึงแม้จะ ไม่ใกล้คลอง ถ้ารากเขาลง อย่างลงลึกในพื้นดินเนี่ยจะมีน้ำอยู่แล้วนะครับฉะนั้น จึงไม่มีปัญหาในเรื่องของการแม้ไม่ให้น้ำนะครับ เขาก็ ไม่เหี่ยวไม่แห้งนะครับ จริงๆก็จะลดอยู่แต่ว่า ระบบน้ำของผมยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย เตรียมมาทำแล้วนั้นพ่อ พี วี ซี นะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาทำต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เหี่ยวนะครับ แล้วก็ให้ผลตลอด นะครับมีผลผลิตตลอดนี่ เต็มกระเป๋าเสื้อนะครับขนาดไม่ได้มาเก็บ หลายวันนะครับร่วง แต่ว่าอ่า ก็จะไม่ดกเท่าช่วงฤดูที่เขาออก ผลจริงๆคือช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะไม่ดกเท่าช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าในฤดูแล้งเนี่ย มีนาเมษา ในช่วงมีนาเมษาพฤษภาในช่วงที่มะนาว แพงๆเนี่ย นะครับที่สวนเนี่ยมีมะนาวกินแน่นอนนะครับที่บ้านผมเนี่ยมีมะนาวกินแน่นอน หลักการก็คือ การให้ปุ๋ย คอกนะครับการเน้นให้ปุ๋ยคอกนะครับ อ่าไม่ได้ปิดก้นแล้วใส่บ่อทำไมนะครับ การใส่บ่อก็คือ จะช่วยให้การจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราปลูกลงดินฝั่งนู้นก็ปลูกลงดินนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดู ตัวปลูกลงดินนะครับ ตัวปลูกลงดินเทียบกับตัวใส่บ่อนะครับ อ่าถึงแม้จะไม่ได้ปิดก้นบ่อ ผลผลิตของตัวใส่บ่อเนี่ย จะดีกว่า เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ตรงบ่อในบ่อเนี่ยเราสามารถจัดการ นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นน้ำนะครับ นะปุ๋ยคงปุ๋ยคอกเนี่ย เราใส่และจัดการได้นะครับและรากของต้นมะนาวเนี่ยเขาจะขึ้น จากบ่อขึ้นมากี่เซนเนี่ยนะครับ น่าจะห้าสิบหกสิบเซนนะครับ เนี่ยเขาจะได้ปุ๋ยเขาจะ รากฝอยต่างๆจะขึ้นมาหาอาหารตรงนี้เต็มหมดนะครับ ฉะนั้นปริมาณปุ๋ยที่เขาจะได้รับ ก็มากกว่า ปลูกลงดินนะครับ เพราะว่า ปลูกลงดินมันเป็นพื้นราบนะครับ ยังไงมันก็เป็นพื้นราบนะครับพอเราใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับเติมเข้าไปเท่าไหร่นะครับเมื่อเจอน้ำเจอฝนนะครับมันก็จะถูก ชะล้างออกไปนะครับ ตามพื้นดินนะครับสิ่งที่ได้รับผลประโยชน์ ร่วมด้วยก็คือหญ้าต้นหญ้ารอบๆนั้นนะครับ ไม่ได้แต่ต้นมะนาวนะครับแทนที่จะได้ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของปริมาณปุ๋ยที่เราใส่ไปนะครับ ต้น มะนาวก็จะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ห้าสิบลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับแทนที่จะได้ แบบเต็มที่นะครับ นี่คือข้อดีของการปลูกในวงบ่อและก็ ข้อดีของการปลูกในวงบ่อแบบไม่ปิดก้น ก็คือ แม้ขนาดนี้ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับต้นยังเขียวชอุ่มอยู่ยังออกดอกออก ยังแทงยอดใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ย เพราะว่า เขาดูดกินน้ำจากพื้นดินแล้วก็ได้กิน ขี้ไก่ ในวงบ่อที่เราเอาให้นะครับที่เราให้ส่วนตัวรากใหญ่เขาก็ลงไปดูดน้ำส่วนรากรากใหญ่ก็ลงไปดูดน้ำใต้พื้นดินนะครับ รากฝอยก็ขึ้นมากินอ่า ปุ๋ย คอก ในบ่อ ในวงบ่อนะครับนะครับ นี่คือมะนาว มะนาวไร้เมล็ดนะครับ นี่ก็กำลังออกดอกนะครับ กำลังออกดอก
ฝั่งนี้คือที่ปลูกลงดินนะครับ จะเห็นได้ว่าได้น้ำตลอดนะครับ เพราะว่าผมติดสปริงเกอร์ไว้แล้วนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับฝั่งที่อยู่ในบ่อนะครับ ซึ่งไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ แต่ว่าก็ให้ผลผลิตพอๆกันกับตัวปลูกลงดิน ที่ได้น้ำตลอดนะครับ ฉะนั้นการปลูกลงบ่อ แล้วก็ปลูกลงบ่อโดยไม่ปิดก้นนั้นจะได้ ประโยชน์ ดีที่สุดนะครับ ประโยชน์ดีที่สุดกว่าการปลูกลงดินแบบธรรมดานะครับ
อันนี้ มะนาว พันธุ์พื้นบ้านนะครับมะนาวที่เปลือกหนาๆ แล้วก็เป็นลูกตลอดทั้งปีนะครับ นี่คือต้นของเขานะครับ ผมเหลือไว้กิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ถ้าใครดูคลิปผมตั้งแต่แรกๆติดตามมาตั้งแต่แรกนะครับก็จะ รู้ว่า ผมทำการเสียบยอดนะครับเนี่ยฮะ ใส่มะนาว สายพันธุ์ต่างๆนะครับ สามสี่สายพันธุ์นะครับ อยู่ในต้นนี้นะครับ อันนี้ก็คือต้นเดิมของเขาใบเขาจะ ไม่เรียบไม่ลื่นเหมือนพวกมะนาวแป้น กลุ่มมะนาวพวกนี้นะครับ เนี่ยอันนี้มะนาวพวกแป้นต่างๆนะครับ ไหลเมล็ดเอยตาฮิติเอยพวกนี้นะครับ ใบเขาจะเรียบๆนะครับ ส่วนมะนาวพื้นบ้านก็ใบก็จะลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้ใบอ่อนก็จะเป็นแบบนี้นะมีแฉกแฉกแฉกเหมือนใบเลื่อยนะครับ ก็เลย เดิมที่นี่ดกมากนะครับมีตลอดทั้งปีแต่ว่าอ่า ไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยอร่อยนะครับทำเวลานำไปทำอาหารประกอบอาหารนะครับ เอามากิน เอามากินเป็นของเล่นเนี่ยได้อยู่กินกับน้ำพริกอะไรพวกนี้ ได้อยู่นะครับเพราะมันเนื้อเขาจะเยอะนะครับน้ำน้อยเนื้อเยอะ อันนี้คือ มะนาวไร้เมล็ดนะครับ